สวัสดีพิษณุโลกค่ะ เดือนของการลางานไม่รับเงินเดือนนะคะ ใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบหก วัน วันนี้เราอยู่บ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับแม่ค่ะ โดยปราศจากจากสามีนะคะ วันนี้เราอาบน้ำกวาดบ้านซักผ้าอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ เวลานี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงกว่าๆหิวข้าวค่ะ เลยมาลุกมาทำกับข้าวกิน อันนี้บริเวณครัวนะคะ แม่ทำประตูหน้าต่างหน้าต่างแบบเลื่อนเปิดแบบนี้เอาค่ะ ก็ถือว่าเก๋ไก๋กิ๊บเก๋ยูเลกาอยู่เหมือนกันค่ะ วันนี้ทำกับข้าวง่ายๆค่ะ เราจะมาทำทอดไข่เจียว แล้วก็ทอดปลาทูค่ะ แล้วก็เหมือนมีลาบอยู่ในตู้เย็นนะคะ ก็เลยเอามาอุ่นก่อน จะเล่าให้ฟังว่าตอนใส่รสดีเสร็จเราก็จะใส่ซอสภูเขาทองอ่ะ ปากขวดซอสภูเขาทองอ่ะกว้างมาก เทใส่จวดเดียวเค็มเกือบหมด วันนี้เราอยู่กับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะคะ เป็นของเสี่ยวมี่ค่ะ นางถูบ้านแทนนะ เพราะว่าไม้ถูบ้านของแม่หัก ก็เลยใช้งานนางแต่เช้าเลย นางก็ทำไปไม่บ่นนะ แค่มีเสียงรบกวนอึดอัดนิดหน่อยอ่ะ ก็ถือว่าใช้งานได้อยู่เหมือนกันค่ะ วันนี้เราจะทอดปลาทูก่อนนะ เพราะถ้าทอดปลาทูอ่ะ มันจะไม่อมน้ำมันเยอะไง แต่ถ้าทอดไข่ก่อนอ่ะ น้ำมันอาจจะหมดไปเลยก็ได้ แล้วก็เลยแบบเอาทอดปลาทูก่อนมาทอดไข่แล้วค่อยมาอุ่นลาบ จะใช้น้ำมันน้อยที่สุดค่ะ ฟันเขาหมองชงเฉงก็ดีนะ เขาไม่เรียกดับเพลิงมาดับไฟที่บ้านน่ะ อันนี้เป็นไข่เจียว อยู่บ้านโดยแบบปราศจากสามีก็เราก็สามารถลุกอาบน้ำเองได้เลย ทำกับข้าวเองได้ กวาดบ้านถูบ้านได้ โดยไม่ต้องแบบให้สามีทำให้อะไรเงี้ย พี่ต้นกับแม่ต้องภูมิใจในตัวเรามากๆเลยที่เราสามารถทำเองได้โดยไม่ต้องแบบไปลงทะเบียนผู้พิการรอรับเบี้ยยังชีพอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่ก็กินง่ายๆนะ ทำกับงานบ้านงานอะไรเสร็จก็มาทำกับข้าว อันนี้กำลังอุ่นลาบค่ะ มีลาบนิดนึงอยู่ในตู้อะ แล้วจะบอกว่าบรรยากาศบ้านเราดีมาก เราเราโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือ แม่เรากับพี่สาวเราเขาเป็นคนรักความสะอาดมาก บริเวณรอบบ้านเราไม่มีขยะไม่มีอะไรเลย ฝุ่นนี่แทบ ฝุ่นในบ้านนี่แทบจะไม่มีเลย ใช่ อาจจะมีรอยคราบนิดนึง เพราะว่าแบบไม้ถูพื้น ไม้ไม้ถูพื้นแม่หักไปสองวันแล้วอะไรเงี้ย เมื่อทำอะไรเสร็จเราก็มาล้างสิ่งที่แบบเราได้ทำไว้ค่ะ เวลากินเสร็จจะได้ไม่ต้องล้างอะไรเยอะๆ ซิงค์ล้างจานอยู่ในบ้านมีสูงกำลังพอดีไม่ต้องก้มมากได้ชอบมากเลย ใช่ ถือว่ากลับบ้านครั้งนี้สิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันมีครบทุกอย่างเลย ใช่ เราอาจจะเป็นเหมือนแบบชอบเหมือนแม่เลย อะไรที่เราชอบอะในบ้านมีตอบโจทย์หมดทุกอย่าง เราโอเคบ้านกลับบ้านรอบนี้เราเลิศมาก ก็มาหุงข้าวไว้แล้วก็มาตักข้าวกิน ความจริงจะตักข้าวเยอะกว่านี้นะ แต่แบบอัดคลิปก็เลยสร้างภาพว่ากินน้อยนิดนึง วันนี้เราจะมีปลาทูทอดค่ะ แล้วเราก็จะมีไข่เจียว เจียวไข่ไปสองฟอง แล้วเราก็จะมีลาบหมู ใช่ เรานั่งกินข้าวคนเดียวค่ะ เนี่ยก็เป็นขาดน้ำปลาไม่ได้เนาะ กินข้าวคำน้ำคำเลยก็ว่าได้ น้ำส้มเอามาจากช่องฟิตนะคะ ฟิตไว้ก็ยังไม่ละลายจะได้กินชาติไหนก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ นั่งกินข้าวคนเดียว กินข้าวไปน้ำปลาก็หยดไปก็มีรสชาติสีสันดี ไตถามหาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวค่อยไปหาคุณหมอแล้วกันค่ะ อืมโต๊ะกินข้าวแม่ซื้อมาไว้ ตามวิธีของคนแก่แต่แม่ก็ยังไม่แก่นะ อืม แล้วก็มีน้องชายแม่เข้ามากินกาแฟค่ะ ใช่ แล้วก็เขามาดูว่าไอ้ตัวนี้มันทำงานยังไงก็ยืนมองกันค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วค่ะอ่ะก็มาปิดหน้าต่างไว้ค่ะอย่าฝุ่นมันเข้าบ้านเยอะค่ะ ปิดฝั่งนี้แล้วก็มาปิดฝั่งนี้ค่ะ อาจจะยากนิดนึงหรือด้วยความไม่เคยชินเนอะเราไม่ค่อยได้อยู่บ้านเราเลยทำไม่เป็นค่ะ เสร็จสรรพหมดแล้วงานบ้านวันนี้ขออนุญาตกลับเข้าห้อง ไปบรรทมสักสองสามสี่ห้าตื่น เพื่อตอนเย็นจะมีนัดกับเพื่อนสาว การใช้ชีวิตที่บ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับแม่หลังจากมีสามีเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูชมต่อไปค่ะ